ครับคุณผู้ชมถ้าจำไม่ถ้าคุณผู้ชมจำได้คือในช่วงของปลายปีที่แล้วเนี่ยมีเหตุการณ์ฝนฟ้าคะนองเนี่ยเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะครับทางคณะรัฐมนตรีเองก็ได้มีการไฟเขียวแล้วนะครับสำหรับการอำนวยความสะดวกประชาชนอ่ะในเรื่องของเคาะนะครับเงิน เจ็ดแสนแปด เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดแปดแปด ล้านบาทนะครับเพื่อเป็นการเยียวยาช่วยเหลือน้ำท่วมครัวเรือนละ เก้าพัน บาทครับคุณผู้ชมซึ่งคณะรัฐมนตรีเองเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอนุมัติกรอบวงเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเพิ่มเติมและก็อนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกลางนะครับให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยผ่านธนาคารออมสินตามกระทรวงมหาดไทยได้เสนอนั่นเองนะครับจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดแปดแปด ล้านบาทสำหรับ แปดหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือนนะครับก็ได้แก่สถานการณ์นะครับมีการแบ่งเป็นในช่วงของสถานการณ์
ค่ะ เป็นเฟสเนาะ
สถานการณ์แรกนะครับคือสถานการณ์วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมจนถึง สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่ สี่ จังหวัดก็ได้แก่ชัยนาทครับบุรีรัมย์สมุทรสาครและก็สิงห์บุรีส่วนอีกหนึ่งสถานการณ์ครับสถานการณ์ในวันที่ สาม พฤศจิกาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัด ได้แก่นะครับกระบี่ชุมพรนครศรีธรรมราชนราธิวาสปัตตานีประจวบคีรีขันธ์ตรังพัทลุงยะลานะครับระนองสงขลาสตูลและสุราษฎร์ธานีนะครับก็เป็นพื้นที่เดิมที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยเคยอนุมัติไปแล้วแต่มีการสำรวจนะครับเพิ่มเติมว่ามีการพบนะครับผู้มีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทางนี้เองครับก็มีการให้ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับได้รับความเห็นในส่วนที่เกี่ยวข้องไปพิจารณาดำเนินการโดยให้จ่ายเงินช่วยเหลือในครั้งนี้ให้แล้วเสร็จภายใน
ค่ะ
สิบห้า วันทำการนับตั้งแต่วันที่ได้รับจัดสรรงบประมาณตามมติครม.นั่นเองครับ
อืม อืม ก็ดีใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการอนุมัติเงินที่จะไปช่วยเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องบอกว่าในช่วงปีที่ผ่านมาหนักหน่วงจริงๆ
ครับ
นะคะ ในเรื่องของปัญหาอุทกภัยต่างๆนะคะ คือหนักหน่วงถึงขนาดว่าโอ้โหในหลากหลายพื้นที่ตอนนี้คือ ผลกระทบหนัก
ผลกระทบตามมาไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แค่ผลกระทบที่อยู่ในระหว่างที่เกิดเหตุมันมีผลกระทบที่ตามมาหลังจากเกิดเหตุด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็น after ที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินโคลนที่มันขังอยู่ในบ้านนะคะ
อืม
ก็ต้องมีการมานำออก ถือว่าเงินในส่วนนี้ก็สามารถที่จะนำไปช่วยเยียวยาไปเพิ่มเติมไปสมทบทุนในส่วนที่เรายังต้องการเพิ่มเติมอยู่ก็ตอนนี้ถือว่าเป็นการอัปเดตนะคะมาเกี่ยวกับเรื่องของเงินเยียวยา
ครับ อืม
ตอนนี้ก็ถือว่าเอาใจช่วยละกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ถือว่าพายุฤดูร้อนก็กำลังจะกลับมาอีกแล้วนะคะก็ให้ทุกคนช่วยกันติดตามแล้วก็
อืม
ระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของฝนฟ้าอากาศติดตามกันต่อไปค่ะ
ครับ แต่จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมมาแล้วนะครับสำหรับในหลาย
อืม
ๆ เรื่องนะครับ เพราะว่าในปีที่ผ่านมาที่เกิดเหตุขึ้น
ค่ะ
จริง ๆ แล้วทางรัฐบาลเองก็มีการเตรียมพร้อมรองรับได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมาตรการก่อนเกิด ตอนก่อนเกิดตอนเกิดตอนหลังเกิดอะไรคือก็ครบอยู่แล้วแต่อันนี้คือเป็นการสำรวจเพิ่มเติม
หลังเกิด อืม พร้อมแล้ว ใช่ค่ะ
สำหรับผู้ที่ได้รับความเสียหายอ่ะเก็บตกนั่นเองนะครับ
เก็บตก คำว่าเก็บตกว่าอย่างนั้นนะคะ